เอาเลย
โอเคครับ ก็สวัสดีแล้ววันนี้มาพบกับผมช่องใหม่ซัง Channel วันนี้ไม่ได้มาขับ มีโอนะทุกคนวันนี้มาขับอ่า เจ้าโซนิคคันเนี้ยอ่าทำเป็นวิบาก แล้วก็จะมาวิ่งนี่เลยทุกคนคือวันนี้ฝนมันตกใช่ไหมเนี่ย คือฝนมันตกเป็นไร่น้ำมันจะขังใช่ไหม แล้วทีเนี้ย เราอ่ะจะเอารถมาลองวิ่งดู ใช่ไหมเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเราไปถึง เดี๋ยวลองแบบว่าจะขับรถวิ่งลุยน้ำลุยอะไรอย่างนี้เลยเนี่ยคันนี้ที่ผมทำเสร็จมาแต่ยังไม่เคยทำคลิปนะครับ อันนี้เป็นคลิปแรกที่ทำนะครับ โอเคเดี๋ยวไป เอากล้องมาติดตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมจะวิ่งวิ่งนี้เลยแล้วก็ให้อีกตัวหนึ่งจับถ่ายนะครับโอเค อ่ะโอเคเลยครับเดี๋ยวผมจะไปส่งตากล้องไว้ที่ มุมทางนู้นนะครับ ไปยัง โอ้ เดี๋ยวถ่ายไว้เลย เดี๋ยวถ่ายตั้งแต่ออกตัวเลยโอเคนะทุกคนเดี๋ยวผมจะวิ่งรถไปมุมนู้น ไปมุมนู้นแล้วผมจะวนกลับมาแล้วก็มาตรงนี้โอเคจะไปแล้วนะครับ จะลองเทสกันเลยว่าเนี่ยทีนี้แถมจะวิ่งดีหรือเปล่า ไปนะ รออยู่ตรงนี้ถ่ายเลย บอก วันนี้ผมจะวิ่งแค่นี้นะ เพราะว่ามันมันเย็นแล้วแล้วกล้องผมก็ไม่ดีด้วยนะครับ มันมืดแล้วเดี๋ยวจะหาวันว่างๆคือมาถ่ายกลางวันให้ให้วิ่งให้ดูเลย นะ โอเค วันนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้เจ้าน็อตนอนน้อยเป็นคนถ่ายวิดีโออยู่นะครับ โอเค
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ก็ฝากอ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปหน้าวิ่งกลางวันแน่นอน โอเคครับ ไป